ผมสำหรับตำลาวของแอดใหม่งวดนี้นะครับผมได้เป็นตัวนะครับได้แค่เม็ดเดียวคือเก่านะครับสำหรับงวดที่แล้ว1หาตัวเดียวตรงๆอ้าว โอเค1หาตรงๆเลยนะครับงวดที่แล้วนะครับผมงวดนี้ได้มาอีกแล้วนะครับเป็นตัวตัว ตรงๆคือเก่าอีกแล้วนะครับผมไม่แน่บนอีกคือเก่านะครับ
คำเตือน การจัดทำข้อมูลเราเป็นเพียงสื่อกลางใช้สถิติและความเป็นไปได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สนับสนุนให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าชูช่องก้าพารวยครับผมมื้อนี้แอดมีแนวทางตำลาวชุดเดียวของแอดใหม่มาฝากนะครับผมจะมีความฝัน และก็เน้นให้ชุดเดียวนะครับผม FC ท่านไหนที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับทางช่องก้าพารวยด้วยนะครับผมขอแค่คนละ1ไลค์1แชร์นะครับผมใครแชร์ขอให้เปิดดวงเปิดโภคทรัพย์เปิดทุกอย่างนะครับเปิดสิ่งดีๆนะครับผมเปิดดวงสัมพันธ์กันกับแอดกาแอดไมกับครอบครัวแอดกานะครับขอให้ได้โชคกันทุกคนนะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับก็จะมีความฝัน ของแอดไมมาฝากนะครับผมของแอดกานี่เมื่อคืนนี่ก็ฝันอยู่เดี๋ยวสิ เติมให้ตอนท้ายคลิปนะครับผม มื้อนี้ก็รับรองว่ามีชุดเดียวนะครับผม จะเป็นชุดใดเดี๋ยวเราดูน้ำกันนะครับเอาใจ FC ทุกท่านเลยนะครับผม FC บางคนก็โทรมาถามตั้งแต่ว่านเมื่อก่อนนะครับเมื่อเช้าก็โทรมานะครับเดี๋ยวรอดูในคลิปจะชัดเจนกว่าโทรศัพท์นะครับ ในโทรศัพท์มันสิบ่ชัดเจนคืออยู่ในคลิปนะครับผมเอามาเข้าเรื่องเล่าเลยนะครับผมเดี๋ยวมันสิบ่ทันนะครับมื้อนี้ก็มาสายเนี่ยกักน้อยก็ใครก็งวดก่อนอยู่งวดก่อนนี่มาประมาณจัก บ่าย 3 โมงนะครับบ่าย 3 โมงกว่า นะครับเกือบ4 โมงแลงนะครับผมเอา FC บางท่านก็ไม่เห็นเนาะงวดก่อน แต่ส่วนมากกับ FC ก็เห็นหลายกันอยู่นะครับผม มาเข้าเรื่องความฝันนะครับ ตอนแรกนี้แอดกับบ่แน่ใจกันว่าเพิ่นฝันหยังนะครับแต่แอดใหม่นะเพิ่นว่าเพิ่นได้17นะครับได้17แล้วเพิ่นเอาไปเสี่ยงนะครับเอาไปเสี่ยงใต้หมอนนี่แหละเพิ่นก็บอกครูบาอาจารย์สาธุเด้อคันสิออกตัวนี้ให้ลูกหลานฝันเห็นนะครับผม เนี่ยเขามาปุ๊บเห็นแนวทางปั๊บเลยนะครับผม นะครับผม มานี่เพิ่นก็เลยเสี่ยง1771ของเพิ่นนี่แหละ71นี่แหละ เสี่ยงแล้วเสร็จสับเรียบร้อยตกดึกมาฝันนะครับ ฝันเห็นเลข61นะครับ ฝันเห็นเลข61นะครับบัดนี้เพิ่นก็เลยมาเว้าสู่แอดฟังนะครับ สิเน้นให้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับแต่บ่ฮู้ว่าตัวนี้เพิ่นได้มาจังใด นะครับไม่ใช่61และ71นะครับสิเป็นตัวใด เดี๋ยวแป๊บเดียวนะครับผม สำหรับชุด3ตัวนะครับ3ตัวนี่คือพ่อแอดแจ้งแล้วว่า งวดนี้แอดใหม่มี ให้3ตัวนะครับให้3ตัว แล้วก็จะเน้นให้2ตัวชุดเดียวนะครับผมเอาเปิดไปเลยนะครับผมบอหลายใหญ่ห่างลีลานะครับสำหรับ3ตัวนี้คือ862 <coughs> เสียงบ่ออกเสียงไงก็หาย862นะครับเมื่อกี้นี้ว่าไปหายไปตัวหนึ่งละแอดว่านะครับ862นะครับ ตัวเดียวเม็ดเดียวที่ FC รอคอยนะครับก็คือ62อ้าว FC ก็สิถามว่า เป็นหยังคือ62เพิ่นได้มาจังใดเพิ่นคือได้62เพราะว่าเพิ่นเสี่ยง71ก็คือว่าเพิ่นได้มาแล้ว71เสี่ยง71เห็น61แต่เป็นหยังคือเน้น62อันนี้ก็เป็นความลับของแอดใหม่นะครับไม่ขอเปิดเผยนะครับบ่แน่เพิ่นอาจจะ ได้มาก่อนหน้านี้แล้วล่ะหรือว่าเพิ่งได้ หรือว่าเพิ่นมีความมั่นใจกับตัวนี้นะครับผมหรือว่า เพิ่นเคยฝันได้นะครับเพิ่นเคยฝันได้แล้วมันขึ้นมาลดอันนี้ก็บ่แน่ใจกันใครอยากฟังคลิปเสียงแอดใหม่นะครับฝากคอมเมนต์มาที่ใต้คลิปเดี๋ยวจะขอให้ไม่เกินตอนเย็นเดี๋ยวแอดจะลงคลิปไว้ให้ใครอยากได้คลิปฟังจากปากแอดใหม่นะฝากคอมเมนต์ที่ใต้คลิปเลยนะครับเดี๋ยวแอดจะไปขอให้นะครับจะไปขอให้เอาจากคลิปสั้นๆก็ได้คลิปสัก3นาทีนะครับเป็นคลิปเรียว3นาทีก็ได้ นะครับเดี๋ยวแอดจะลงให้แบบ ชัดๆสั้นๆนะครับเอาแบบจับใจความกันได้เลย นะครับ รับตัวเลขแนวทางเดี๋ยวแอดขึ้นไว้ด้านบนนะครับด้านบนฝั่งนี้หรือว่าฝั่งนี้นะครับสองฝั่ง วันนี้ก็ขอให้ FC โชคดีกันอีกนะครับผมตัวเดียวเม็ดเดียวก็ขอให้ได้กันอีกนะครับได้กันทุกคน นะครับผม สำหรับวันนี้ FC ก็สิถามว่าแอดกาซื้อตัวใด นะ แอดกาสิซื้อตัวใด มี FC โทรมาบอกว่าแอดกา3ตัวบ่ต้องซื้อซะปล่อยให้ของแอดไม่ออก3ตัวก่อนเพิ่นว่าจั่งซี้เอา แอดสิบ่ซื้อ3ตัว นะครับแอดสิบ่ซื้อ3ตัว862นี่แอดสิบ่ซื้อ แอดจะไปซื้อ861เอาเป็นหยังคือว่า861เพราะว่าแอดตั้งใจว่าแอดไม่ให้62แอดสิซื้อ61กับ71นะครับ61 71นี่ละประมาณนี้ละหรือว่า63นู่นละ6 6 1 6 1 7 1 6 3ไปประมาณนี้แหละแอดซื้อนะครับผม ถ้าแอดบ่ถือก็คิดพ่อแอดกานำนะครับผม อันนี้ก็ว่ามัวโอ้ยเสียดายแห้งเนาะก็ดีใจนึงก็ดีใจที่ FC ได้งวดที่แล้วนะครับผม51 115 15ตรงๆอ่ะล่ะแอดก็ดีใจแห้งว่า FC ได้แต่แอดก็แอบเสียใจอยู่ว่า แอดบ่ถือ ปกตินี่สมควรที่ว่าแอดก้าจะถูกเยอะมากนะครับผมถ้าแอดก้าถูกนี่ประมาณถูกสัก5งวด ถูกประมาณ5งวด รับรองว่าสร้างปูเสร็จนะครับรับรองว่าสร้างปูเสร็จแต่อันนี้คือ ให้ FC ก่อนนะให้ FC ถือก่อนนะครับถ้าปูเหลือตัวเดียวเพิ่นก็สิจับสุกใส่ให้แอดถือกล้าถือผู้เดียว3ตัวก็ได้นะครับหรือว่า FC ท่านไหนจะเอาเหมือนแอดก็เอาได้นะครับ862แอดซื้อ861นะครับบ่แน่ละบ่แน่งวดนี้แอดอาจจะถือ3ตัวก็เป็นไปได้ นะครับเพราะว่างวดก่อน FC ถือแล้วปูก็สิว่างวดนี้ให้แอดกล้าถือ3ตัวให้ FC ถือ2ตัวประมาณนี้เนาะ <laughs> ทุกอย่างเป็นแค่แนวทางนะครับรับชมเพื่อความสนุก ความบันเทิงเท่านั้นนะครับผม สำหรับ4ตัว4ตัวก็ตามที่แอดเอาขึ้นให้เลยนะครับที่เอาแอดเอาขึ้นให้เอาภาพขึ้นให้เลยก็คือเอา1ใส่ เอา1ใส่นะครับเป็น1862หรือว่า8162อย่างสี่ก็ได้นะครับได้หมดนะครับถ้าไหนที่ชอบ4ตัวได้นี่ ผู้ใดมักตัวเดียวก็คือตัวเดียวโคโลเลยก็คือ62นะครับโคโลเลย62บ่ต้องกลับนะครับผู้ใดแบบ ตัวเดียวค่าๆโรเดียนะครับถือคือถือ บ่ถือก็คือบ่ถือไปเลยนะครับเอาง่ายๆก็คือ62นะครับผม หากสิว่า โอ้ยเอาค่าๆก็นี่ได้บ่แอดเอาบนหรือล่างจังซี่เนาะ งวดก่อนมันออกบนงวดนี้เขาก็ตามบนคือเก่านะครับผมบน62ตรงๆไม่รู้ <laughs> มีบาทเดียวก็จัดบาทเดียวนั่นละ <laughs> นะครับสำหรับงบหน่อยทุนหน่อยเนาะอันนี้ก็ว่าม่วนกันไปนะครับถ้า FC ขอมามี FC ขอมาแบบนี้ก็มีเยอะ นะครับผมว่า โอ้แม่ขอแบบ ตัวเดียว แล้วก็ เน้นไม่ให้แม่ในบนหรือล่างจังซี่เนาะ ต่ำไทยต่ำลาวโคกนี่ดึกขึ้นบนท่วนโลด <laughs> นะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับของน้องข้าวปั้นนะครับก็รอตอนเย็นนะครับเพราะว่า น้องไปโรงเรียนน้องสอบ นะครับสอบแล้วก็สอบแข่งกีฬาสอบอีหยังนี่ละหลายอย่างสอบ ทดสอบกล้ามเนื้อมัดใหญ่แล้วก็สอบเขียนสอบหยังเมื่อวานนี่เพิ่นผ่านทุกวิชา ผ่านทุกวิชานะครับ ดีไปหอด คุณครูก็ ประกาศผลบอกให้ฟังหมดเลยนะครับผมสำหรับมื้อคืนนี้แอดฝันนะครับผมหรือว่าคิดหลายกับบ่รู้ นะครับ ฝันว่าตำรวจมาจับนะครับ ฝันว่าตำรวจจับทั้งครอบครัวเลย แต่แอดได้น้องกับปันมามี จับแอดกาแอดไม่น้องมิลินเป็นหยังคือจับแอดขับรถเร็วนะครับ ขับรถเร็วนะครับ แต่ในนั่นนะมันแต่ในกำความเร็วนะมันบ่เกินนะครับ ความเร็วไม่เกินใบออกมาแล้วความเร็วก็บ่เกินอีหยังก็บ่เกินใบขับขี่หยังมีครบหมดตำรวจก็เลยเอิ้นลงไปก็เลยไปพูดไปคุยกันเพิ่นก็เลยยื่นโทรศัพท์ของแอดเนี่ยเพิ่นยืมโทรศัพท์ของแอดไปแล้วเพิ่นอัดคลิปวิดีโอเอาโทรศัพท์แอดอัดเนี่ยอัดไว้อัดเสียงไว้เพิ่นว่าอัดจังไดโทรศัพท์ผมก็เลยว่าเอามาโทรศัพท์ผมแอดก็เลยเอาโทรศัพท์มาลงท้ายไอ้นี้84นะไอ้อะไรนะ846นะครับเบอร์โทรนี่ลงท้าย846นะครับ846นะครับเบอร์นี้มานี่แอดก็เลยเอามาโทรศัพท์ผมเดี๋ยวผมสิอัดคลิปคุณตำรวจเองก็เลยว่าสิละว่าคุณตำรวจสิเว้าผิดเว้าถูกนะก็เลยเพิ่นก็เลยบ่ให้แอดอัดคลิปเพิ่นเลยศูนย์บางอย่างครับแอดก็เลยศูนย์คือกันศูนย์ก็เลยบอกเพิ่นแอดก็ไปแบบบ้านๆนอกๆจังซี่ละใส่เสื้อไปก็เลยคุยกันแบบมีขึ้นปากขึ้นเสียงกันเพิ่นว่าตัวผิดขับรถเร็วแอดก็เลยว่าผิดจังไดในใบกำหนดความเร็วมันก็บ่เกินก็เลยว่าจังซี่อิหยังก็บ่เกินมานี่เพิ่นฮ้องขึ้นมาลูกสาวแอดไห้บัดนี้แอดก็เลยว่าเอ้าเจ้าสิมาฮ้องจังไดก็เลยว่าจังซี่บัดนี้เพิ่นเหมือนคล้ายๆขู่เฮานะข่มขู่เฮาแอดก็เลยสูแนงเดียวเจ้าบ่ฮู้เจ้าข่อยก็เรื่องนี้นายเจ้าหัวหน้าเจ้าอยู่ไสก็เรื่องนี้แอดก็เลยเข้าไปบุกไปเลยเข้าไปในห้องประชุมนายใหญ่ๆกำลังประชุมกันแอดก็เลยว่ามานี่ลูกน้องเจ้าผู้สอบสวนผมอ่ะเพิ่นข่มขู่เกิดให้ทำให้ลูกสาวผมกลัวเฮ็ดให้เมียผมกลัวสิเฮ็ดจังใดกับพนักงานกับลูกน้องเจ้าก็เลยว่าจังซี่ล่ะเขาก็เลยเอาตำรวจคนนั้นไปสอบสวนไปหยังบักอย่างคักเลยนะครับผมก็เลยว่าซุมนายใหญ่เพิ่นก็เลยมาแล้วก็มาขอโทษมาหยังกันส่ำนี้ล่ะบ่อยากเอาเรื่องหยังมากมายก็เลยว่าจังซี่ล่ะก็เลยพาลูกพาเมียกลับนะครับตกลงว่าตำรวจไม่จับคือแอดว่าถ้าแอดฝันว่าตำรวจบ่จับนี่แอดถือเลข <laughs> แอดถือเลขนะครับที่แอดไปเอาเลขกับทิศไม้แอดโชคนะงวดแรกงวดสองเข้านะครับงวดที่สามเพิ่นปล่อยมาปุ๊บแอดฝันไปฝันว่าคนตำรวจมาน่ะหลายๆคนน่ะจับไปหมดทุกคนเหลือแอดคนเดียวคืองวดนั้นแอดถูกหวยแค่คนเดียวนะครับงวดนั้นเลขของเพิ่นบ่เข้าแอดถืออยู่ผู้เดียวถือตัวที่ว่าเพิ่นกันนะครับแอดถูกคนเดียวนะครับกับบ่ถือคนเดียวดอกถือส่วนหน่อยนะครับถูกส่วนน้อยนะครับนี่ละแอดก็เลยว่าโอ้ยงวดนี้แอดจัดเต็มประตูแล้วล่ะตัวเดียวชุดเดียวเลยนะครับก็คือป้ายทะเบียนรถ 175นั่นแหละตัวเดียวเลย175ตัวเดียวโคโลเลยงวดนี้ถือคือถือ นะครับคันถือก็คือ ได้เฮ็ดปูเลยนะครับจะเอาให้เฮ็ดเอาให้ได้เฮ็ดปู นะครับเอาให้ได้สร้างปูให้เสร็จ เพราะว่า อยากเห็นความงามเห็นบารมีของปู นะครับว่าปูจะมีบารมีขนาดใดแอดก็จะมีบุญบารมีส่ำใดสิได้เฮ็ดได้สร้างปูได้ส่ำใดนะครับผมเอาอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะชอบจัดขัดผ่านเพราะแอดสั่งมาแอดก็อยาก เอาไว้เป็นที่เคารพบูชาแล้วก็เก็บ ของมงคลที่แอดได้มานะวัตถุมงคลแอดได้มาจากหลายๆที่แอดก็จะรวบรวมเข้า ในถ้ำนะครับ FC ท่านไหนอยากจะมาดูมาอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวแอดจะเปิดให้ FC มาดูนะครับสวยไม่สวยเดี๋ยวเราดูด้วยกันนะครับผมรอรับชมด้วยกันรับรองว่าต้องเสร็จแท้แน่นอนล่ะนะครับผม สำหรับคลิปนี้แอดขออนุญาตจบลงเพียงแค่นี้ครับผมเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ